สวัสดีค่ะ JK โนพามาชมบ้านนะคะ บ้านหลังนี้ราคาเบาๆนะคะทุกท่าน ไม่ว่าจะซื้อไว้สำหรับอยู่อาศัยหรือว่านายทุนท่านใดสนใจนะคะ จะซื้อไปรีโนเวทขายต่อก็ได้เช่นกันนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นบาทค่ะ สามารถคุยเจรจาต่อรองได้อีกนะคะ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นบาท บ้านอยู่ที่บ้านป่าเส้า ตำบลสันกำแพง อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ พื้นที่โฉนด หกสิบสอง ตารางวานะคะ เป็นที่ดินโฉนดนะคะทุกท่าน พื้นที่ใช้สอยภายในบ้านมีทั้งหมด สาม ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว และ หนึ่ง ห้องโถงสำหรับรับแขกนะคะ ทำเป็นที่พักต่างอากาศก็ได้ค่ะ ที่พักยามเกษียณนะคะ หรือท่านใดต้องการย้ายไปอยู่ที่เชียงใหม่อยู่แล้วนะคะ สนใจกำลังมองหาบ้านอยู่เข้าไปรับชมพื้นที่จริงบริเวณจริงก่อนได้เลยนะคะทุกท่าน อยู่ใกล้กับที่ว่าการสันกำแพงค่ะ อยู่ที่ว่าการอำเภอนั่นเองนะคะ อยู่ใกล้ถนนคนเดินสันกำแพง อยู่ใกล้เทศบาลตำบลต้นเปานะคะ บรรยากาศรอบๆพื้นที่นะคะ เงียบสงบค่ะทุกท่านเป็นธรรมชาตินะคะ และขายต่ำกว่าราคาประเมิน สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อโทรคุยกับผู้ขายโดยตรงค่ะ ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ JK โนเพียงแนะนำให้ชมเท่านั้น ไม่ใช่ผู้ขายและไม่ใช่นายหน้า หากสนใจยังไงแนะนำให้ติดต่อเข้านัดชมพื้นที่แปลงจริงด้วยตนเองก่อนตัดสินใจค่ะ เพื่อประโยชน์ของท่านเองนะคะ สำหรับในวันนี้นะคะ JK โนขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ